เขาว่าที่อยู่ของพระเจ้าตาก
มีห้องที่ท่านมาสวรรคตห้องนี้
แล้วสุดท้ายพระบรมอัฐิของท่านน่ะจริงๆอ่ะมีคนเจอไหมคะ
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอาลงมาพิสูจน์ แล้วนั่นคือลูกของกษัตริย์ แล้วใครจะเอากระดูกของคนอื่นไปเหนือไว้ลูกกษัตริย์อ่ะ
สงสารเออแปนวดยาวเราสิ้นทุกข์ เอาทบใจลงดีบุกนี่กลางไว้ในดงดอน ลูกเจ้าจอมม่อมพลัดช่วยกันตื้อจัดตื้อตรงข้างไว้ในดอนดงนี่คอยปรุงพื้นเมนเยอะๆ
ต้องเคยได้ยินเรื่องเล่าจาก ปู่ย่าตาทวดอย่างนี้เกี่ยวกับพระเจ้าตากด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเมื่อก่อนเขาเล่าว่าพระเจ้าตากเคยมาอยู่บนเขามีป้อมเลยที่ที่ท่านนั่งประทับอยู่ นะ ที่ทรงบัลลังก์
อืม
มีป้อมใหญ่อิฐ ล้อมอยู่ใหญ่โต เขาบอกว่านี่ป้อมพระเจ้าตาก อาตมาถามว่าถามทวดว่าเขาทำอะไรอะตรงนี้ทวด ทวดบอกว่า เขาว่าแล้วแกเกิดไม่ทัน
อืม
เขาว่าที่อยู่ของพระเจ้าตาก
เอ่อหลวงปู่ทำคิดว่าทำไมทำไมท่านถึงตัดสินใจมาบวชที่นี่ครับ
ก็พระยานครน้อยเป็นลูก ของพระเจ้าตาก อยู่เมืองนครเป็นหัวเมืองอยู่ ที่เขาว่าสำเร็จด้วยต้นจันทร์นะ อันนั้นเขา คิดว่าพระเจ้าตากนั้นตอนเป็นพระมหากษัตริย์ไปยืมยืมต่างเมืองจีนมา ทำสัญญาไว้ถ้าเป็นวิกลจริตล้มหายตายจากให้ให้สิ้นกัน
เชื่อว่าคนที่ถูกสำเร็จด้วยท่อนจันทร์นั้นไม่ใช่พระเจ้าตากใช่
ไม่ใช่แน่นอนเขาเอานักโทษที่ประหารแล้วใส่สอบ
ต่อไป
แล้ว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งประกาศว่าเนี่ยพระเจ้าตากอยู่ในสอบสำเร็จด้วยต้นจันทร์
ครับ
ที่จริง เขาไม่ฆ่ากันพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง บวชกับบวชด้วยกัน อืมเป็นนักรบช่วยพระเจ้าตาก รัชกาลที่หนึ่ง นี่บวชด้วยกันถึงแสยังทำนายเลยว่าหรือ ไปบิณฑบาตทั้งสององค์หรือทั้งสองพระองค์จะได้เป็นพระมหากษัตริย์
เราเกิดไม่ทันพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะฉะนั้นเราทั้งหมดนี้จึงไม่ทราบว่าพระองค์ท่านเสด็จมาสวรรคตที่นี่จริงหรือไม่เพราะพวกเราเกิดไม่ทัน แต่ปู่ย่าตายายตาทวดทวดทวดที่เนี่ยเขาเล่ากันมาเขาเล่าว่า พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาที่นครศรีธรรมราชนี่สองครั้งลูก ครั้งแรกท่านมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชตอนที่ชุมนุมนครศรีธรรมราชเป็นกบฏเจ้าพญาตากรู้ว่าเจ้าพญานครหนูแข็งข้อกับพระองค์ท่านท่านจึงจัดทหารมากองทัพมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชพอยึดเมืองนครศรีธรรมราชนะมีทหารคนหนึ่งไปรายงานกับพระองค์ท่านว่าที่วัดเขาขุนพนมที่นี่สมัยก่อนเขาเรียกคุ้มพนมหรือวังพนมมีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งชื่อว่าพระอาจารย์ทองซึ่งท่านเก่งกล้าวิชาอาคมมากพญาตากพอทราบข่าวจากทหารก็พาทหารของพระองค์ท่านมาที่วัดเขาขุนพนมที่นี่และขึ้นไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสเรื่องที่สองที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่วัดเขาขุนพนมที่นี่ตอนนั้นท่านขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วท่านขึ้นปกครองกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแล้วพระองค์ท่านมีพระชนอายุได้แค่สี่สิบแปดปีแค่นั้นเองท่านครองกรุงธนบุรีได้แค่สิบห้าปีแค่นั้นเองท่านต้องสละราชบัลลังก์ให้กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือนายทองด้วงขึ้นปกครองแผ่นดินแทนท่านถ้าท่านไม่สละราชบัลลังก์วันนั้นบ้านเมืองของท่านจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศจีนเพราะท่านเป็นหนี้เมืองจีนอยู่ หกหมื่น ตำลึงท่านล่องเรือมาที่วัดเขาขุนพนมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองทีนี้ท่านมาในคราบของตาแปะหนวดยาวท่านเป็นคนจีนเป็นตาแปะหนวดยาวนุ่งขาวห่มขาวมาที่นี่พร้อมทหารที่ติดตามพระองค์ท่านมาเป็นร้อยที่นี่ที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังท่านมาบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ที่ขั้นบันไดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดขั้นเขาเรียกตำหนักทรงศีลของท่าน
อีกแนวคิดหนึ่งที่บอกว่า
ค่ะ
พระเจ้าตาก พระองค์ท่านเป็นหนี้จีนหกหมื่นตำลึง
อันนั้นไม่มีแน่นอนนะ จดหมายเหตุจีนนะฮะ ชิง
อ๋อมีการไปสืบ
ชิงลือสือลู่เนี่ยเขาบันทึกชัดเจนเป็น คือเป็นมิตรกันอะมิตรไมตรีคือจีนเขาบันทึกเลยแต่ว่าพอดีของของของแม่ชีหรือววรรณพงษ์อะเขามีบันทึกของราชทูตที่ไปจากไทยด้วย
อืม
ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดเลยว่าเราเอาอะไรไปอะไรยังไง มันไม่มีเรื่องของหนี้ หนี้สินไม่ใช่เลย
อ๋อ แต่ว่าไม่มีระบุถึงหนี้สิน
ค่ะ ใช่ เพียงแต่
ก็คือเหมือนกับว่าท่านได้รับการต้อนรับอย่างด
ดังดีครับ
ี
เพียงแต่ว่าทางจีนยังไม่รับรอง
อืม
จนกระทั่งปลาย ปลายของทางราชการอะ ตอนหลัง หลังจากนั้นจาก สิบ พี่จำไม่ได้ว่า สิบ ปีหรือกี่ปีที่ว่า มารับรองแล้วก็คือ ก็ช่วงที่จะเกิดเหตุแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ อา ช่วง ช่วงปลายมาแหละ ตรงนี้ข้อความเยอะ
เออเนาะแต่ว่า
อันนี้เป็น เยอะมาก
แต่ว่าก็คือโดยรวมก็คือใน อ่า หอจดหมายเหตุจีนไม่ได้ระบุถึงการเป็นหนี้สิน
ไม่มี
เพราะว่าถ้ามีหนี้สินเขาจะระบุลงไปใช่ไหมคะ?
ไม่มี ใช่ เขาบันทึกละเอียด
อืม
เขาบันทึกละเอียดมาก อันเนี้ยเกิดเหตุอะไรที่เราอะไรยังไงเนี่ย ท่านบันทึกหมด ทางจีนนี่เขาบันทึกหมด และในขณะเดียวราชทูตเราก็
ก็
เป็นใครอะไรนี้ก็จะมีอีกเล่มหนึ่งอา
ก็มีอีกเล่มหนึ่งบันทึกเหมือนกัน
บันทึกเหมือนกันเพราะยัน
แสดงว่าในมุมของ อ่า พี่ต้อยก็คือตัดแนวความคิดนี้ไป
ตัดได้เลยครับ
แต่ยังคงอยู่ว่าการมาอยู่ของพระองค์ก็คือมาจริงๆ แต่ว่าเป็นการมาแบบลับ
หลัก
แสดงว่าเส้นทางที่มาก็ต้องเป็นเส้นทางลับ
ทางลับ คิดว่าความชำนาญของท่านนะครับเป็นทางเรือ แต่ว่าตอนต้นสายอะที่ออกจากเมืองอะ ออกจากกรุงธนอะ ตรงนั้น บาง มันแล้วแต่บางกระแสว่าคือมาเรือ แต่บางกระแสว่าคือท่านขึ้นม้ามาที่ราชบุรี ก็คือที่ในส่วนทหารของท่านน่ะที่บางกุ้ง
อืม
แต่หลังจากได้ขึ้นเรือใหญ่ อันนี้ อันนี้ข้อมูลค่อนข้างจะตรงกันหลายที่ แต่หลังจากที่ได้มาเปลี่ยนมาขึ้นเรือใหญ่เนี่ย น่าจะเส้นที่ตรงแล้วเร็วที่สุด แล้วใกล้ที่สุดคือเส้นของคลองปากพูนพุ่งเข้าเขาขุนพนม
ตรง
ก็คือเส้นนี้เลยค่ะ ก็คือมาเข้าที่คลองท่าแพ แล้วก็มาบ้านนาอินคีรีวง เอ่อ อินคีรี บ้านนาหรือวัดอินคีรีชุมชนโบราณ แล้วก็จะผ่านไปทางบ้านเกาะเขาขุนพนม
อืม
ซึ่งเป็นเส้นตรง แล้วก็เราจะมีร่องน้ำ ซึ่งจะเห็นชัดเจนว่ามีร่องน้ำหรือโอเภาหรืออู่เภา
อืม
ที่ชาวบ้านเรียก ซึ่งเรือสินค้าเข้าถึง เรือใหญ่เข้าถึง
ในอดีต
ในอดีต
อืม
เพราะถ้า ถ้าย้อนกลับไปอีก เส้นทางต้องใหญ่แล้วก็กว้าง
อืม
ถ้าเราเห็นในสภาพปัจจุบันก็คือน้ำท่วมถึง พอถึงเวลาปั๊บพอน้ำหลากนี้จะท่วม
และปัจจุบันยังเป็นร่องอยู่ไหมคะ?
เป็นร่องหมดเลยฮะ ตรงนี้ร่องจนถึงทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเขาขุนพนม
แต่มันอาจจะไม่ได้กว้างใหญ่เหมือน
เหมือน เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าที่ชัดเจนก็คือมีคนยืนยันว่าได้พบสมอเรือจริง
อืม
นี่คือตำหนักท่านที่คนสมัยก่อนเขาเล่าว่าพระองค์ท่านจะลงมาประทับที่นี่ครับ นี่คือตำหนักทรงศีลท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูก นี่นี่คือที่ลุงต้อยบอกว่าคือตำหนักทรงศีลท่าน ที่ท่านมาบำเพ็ญศีลภาวนาที่บันไดขั้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดขั้นตรงนี้ นี่คือพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านพระพรหมปัญโยภิกษุซึ่งเป็นชายาเดียวกับหลวงปู่ดูที่วัดสแกจังหวัดอยุธยาแล้วนี่ลูกเห็นไหม ถ้วยจานนี่ข้างกำแพงเนี่ย สมัยก่อนเป็นของโบราณหมดเลยนี่ของพระเจ้าตากคือเป็นแบบนี้ลูก เป็นถ้วยลายครามแบบนี้เห็นไหม นี่ นี่คือของพระองค์ท่าน ที่เป็นลายครามแบบนี้คือเหลือไว้น้อยมากเหลือไว้น้อยเหลือไม่ของแท้ๆเลยนี่ของท่านเลยอันนี้เป็นของใหม่ที่เขาใส่มาเมื่อถูกขโมยหมดแล้วนี่เอาของใหม่มาใส่แทนไว้ ห้องนี้เป็นห้องที่ท่านเดินวิปัสสนา เห็นไหม นี่ท่านเดินมาห้องนี้ก้าวพอท่านเดินตรงนี้เหนื่อยเมื่อยล้าท่านก็เข้าห้องบรรทมท่าน ที่นี่ยังมีพระพุทธรูปอยู่หกรูปสมัยพระองค์ท่าน พอมาตรงนี้เมื่อก่อนนะแถวเนี้ยบริเวณตรงนี้เป็นฝ่าพระบาทท่านที่เขาไว้ เขาหามไปไว้ข้างล่างตอนนี้เขารูปท่านทั้งหมดเนี่ยมาตั้งไว้ และนี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่คนมาถวาย นี่เป็นทรงหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนพระองค์ท่านที่คนนิมิตเห็นตรงนี้คือห้องบรรทมท่าน นี่คือที่เขาใส่กุญแจไว้ตรงนี้ห้องบรรทมต้องใช้คือโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปดูลูก เขาปิดกุญแจไว้เพราะมีวัตถุมงคลราคาหลายตังอยู่ข้างบนข้างในเนี่ย นี่ห้องที่ท่านมาสวรรคตห้องนี้ อืมเห็นไหม ทีนี้ห้องที่ท่านอยู่ข้างล่างพระที่ท่านทิ้งไว้มีมูลค่าหลายตังค์ทั้งนั้นครับ ใช่ห้องบรรทมเลยห้องบรรทม สมัยก่อนมันต้องดีกว่านี้ลูกแต่มันทิ้งมาตั้งสองร้อยกว่าปีแล้วอ่ะ เรามาดูที่ปากเหวเขาเรียกปากเหวตรงนี้ครับเอามาดูมาดูที่ปากเหว เมื่อก่อนเรามาเชอมองตรงนี้แล้วเรากลัวเรากลัวเมื่อก่อนมันลึกลับลูก อ่ะเข้าไปดู ทีตรงนี้ที่หม่อมปลางหม่อมฉิมน้องสาวพี่สาวท่านหรือหรือคนสำคัญมาปรนนิบัติพระองค์ท่านนุ่งขาวห่มขาวเป็นแม่ชีเขาเรียกถ้ำนางชีตรงนี้เพื่อจะปรนนิบัติพระองค์ท่านในถ้ำตากฟ้าลูก นี่เขาเรียกถ้ำเหวตากฟ้าลูก ระวังหัวลูก
สมัยก่อนนี่คือไม่มีบันได
ไม่มีบันไดลูก นี่คนใฝ่ฝันอยากมาที่นี่ผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งสมาธิกลับไปเห็นผลทันตาเลยลูก ที่นี้น้ำไม่เคยขาดลูกน้ำจะหยดมาธรรมชาติ ขนาดมีปล่องเนี่ยเวลาบ่ายสองหรือบ่ายสามโมงบ่ายสองโมงแหละครับลูกแสงพระอาทิตย์จะเข้าทางนี้พอดีและแสงลำแสงมันจะเข้ามาทางนี้ครับลูกคนก็มาถ่ายรูปมาขอพลังท่าน
ปล่องอันเนี้ยเหรอครับ
ปล่องเนี้ยครับและลูกดูที่ปล่องนี้ใหญ่โตเลยครับ น้ำไม่เคยท่วมเลยในเนี้ย และค้างคาวไม่มีแม้ตัวเดียวในเนี้ย เป็นธรรมชาติที่เขาจัดสรรมาพระองค์ท่านเป็นพันๆปีแล้วครับถ้ำเนี้ย ไม่มีค้างคาวถ้ามีค้างคาวเราจะหมิ่นมีกลิ่นแอมโมเนียเห็นไหมนี่ไม่มีเลยครับแต่ท่านนั่งที่นี่ได้เป็นปีๆซึ่งมีอากาศถ่ายเทดีมากเห็นไหม นี่ในบริเวณที่เธอยืนอยู่เนี้ยสมบัติยังอีกเยอะทหารตายเยอะในนี้ครับที่ปู่ย่าตายายเขาเล่าให้ฟัง เฝ้าสมบัติท่าน
อ๋อหมายถึงว่าถ้าขุดลงไปข้างล่างในถ้ำก็จะเจอสมบัติ
เจอแน่นอน เพราะตรงนี้เข้าเขานี้ขึ้นกับกรมศิลปากรหมดแล้วครับใครมาทำอะไรไม่ได้ในนี้
แล้วสำหรับตัวหลวงปู่เองมีหลักฐานอะไรที่ยังหลงเหลือของพระเจ้าตากท่านอยู่บ้างไหมฮะ
นั่นนะข้างหลังลูกนะ
เหล็กไหล
อะไร
พระขัน
พระขันเล่มไหนครับเล่มนี้
นะสองเล่ม
สองเล่มนี้ใช่ไหม
เป็นอาวุธประจำกายไม่ใช่อาวุธออกรบ ออกรบคือดาบอาวุธประจำกายของทุกราชการหลายสมภารแล้วก็เก็บมา ตามประวัติว่าอยู่ข้างบน ที่พระเจ้าตากประทับอยู่ข้างบน
อายุพระพุทธรูปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่แม่แม่ชีทำอยู่นะคะจากกรมศิลปากรระบุอายุพุทธรูปคือยุคกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีเชื่อมถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าทหารที่ติดตามมา หรือว่าพระองค์อ่ะน่าจะนำพระพุทธรูปโบราณมาด้วยจึงได้เจอที่นี่เพราะว่าศิลปกรรมบางอย่างไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นจาก สร้างโดยที่นี่
อืมเป็นของโบราณ
และ เป็นของโบราณอย่างเครื่องถ้วยอย่างเงี้ย ที่อยู่ในป่าเนี่ยเครื่องถ้วยเองเนี่ย
มันเป็นสังคโลกจีน
จีนแบบแบบชาววังชั้นสูง แบบชาววังใช้เท่านั้นฉะนั้นก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นของใช้ส่วนพระองค์
อืม แล้วถ้ามาแบบลับๆจะขนข้าวของเครื่องใช้มาเยอะได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
น่าจะ พอช่วงหลังพี่มองเป็นช่วงหลังแต่ช่วงแรกไม่น่าจะช่วงแรกนี้ก็คือ ไปอยู่ก่อนแล้ว ส่วนหนึ่งพี่ว่าไม่ได้ตามมาทั้งหมดน่าจะเป็นทหารของเจ้าพระยานครพัฒน์นี่แหละ ของนครศรีธรรมราชเนี่ยอาจจะ
ส่งมา
ดูแลปกป้องค่ะ
ส่งมาดูแลปกป้องอารักขา
ดูแลปกป้องตรงนี้
อืม
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเตาเผาแต่เตาเผาเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์ แต่ถ้าตามตามตามหลักฐานที่จีนของจีนที่บันทึกว่า พระเจ้าตากได้ได้ซื้ออาวุธแล้วก็ไม่ขายให้ แต่นั่นแหละท่านได้ซื้อกระทะ
ลูกใหญ่เลย
ลูกใหญ่
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเตาที่เราเจอ
ตอนกลางกระเตาที่เราเจอซึ่งถ้าเราไปเจอหลักฐานที่มันเป็นเศษโลหะหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็คือโป๊ะเลยแต่แต่ณบัดนี้ก็คือเราเราได้แต่สันนิษฐาน ว่าความเป็นไปได้ก็มีน่าจะผลิตอาวุธเองเขาบอกเลยเป็นเตาโบราณรอบเขา
อย่างนี้มันอาจจะสื่อความได้ว่าเหมือนมีการวางกำลังอารักขา
แน่นอน
รอบเขา
มีฮะเพราะมีเชิงเทินข้างบน
อืมเชิญเพราะว่าเราออกไป
แล้วก็ อ่าแล้วยุทธ
คนอาจจะคิดว่าเป็นเหมือนจุดชมวิวแต่พอเราเดินออกไปแล้วแบบอื้อหือเห็นรอบเลย
ใช่ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์เลย ยุทธศาสตร์
ในพงศาวดารเนี่ยก็ท่านได้มาที่นี่เมื่อมาถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองสามหนึ่งสอง ที่มาปราบหัวเมืองนครศรีธรรมราช เจ้าพระยานครหนูเมื่อรู้ว่ายังไงก็ต้องพ่ายพระเจ้าตากแล้ว ท่านยกพระธิดาให้ถึงสาม สามคน มีเจ้าหญิงฉิม เจ้าหญิงฉิมเนี่ยคือลูกเจ้าพระยานครหนู เป็นอัครมเหสีฝ่ายซ้ายพระเจ้าตาก นะคะ แล้วก็มีเจ้าหญิงจวน เจ้าหญิงจวนเนี่ยพอตั้งครรภ์ก็มอบให้กับเจ้าพระยานครศรีธรรมราช แล้วก็องค์ที่สามที่ท่านเจ้าพระยานครหนูท่านยกให้พระเจ้าตากคือเจ้าจอมปราง พูดง่ายๆว่า พระเจ้าตากสินท่านมีสายสัมพันธ์อันเนื่องมาจากสมัย สองสามหนึ่งสอง มายกทัพมา คือพูดง่ายเป็นเขยของเมืองนครศรีธรรมราช
เจ้าหนูเนี่ยจะมีลูกสามคนเนี่ยก็คือคุณชุ่มหรือนวล แล้วก็เจ้าจอมบรรดาฉิม แล้วก็ท่านปลาง
ค่ะ
นะฮะทีนี้ ท่านชุ่มนี่แหละได้กับเจ้าพระยาสุธรรมตรีก็คือเจ้าพัด
อ๋อ อา
เพราะเจ้าพัดก็คือถ้าถ้าภาษาบ้านบ้านก็คือคู่เขย
เป็นเขย
เป็นคู่เขยกับเจ้าตากเพราะเจ้าตากนี่คือจะได้กับหม่อมฉิม
อ๋อ
ได้หม่อมฉิมแต่ว่าในขณะเดียวกันนี่ก็ได้ส่ง หม่อมปรางนี้ไปเป็นบาทบริจา
อืม
พระเจ้าตากด้วย
ค่ะ
ทีนี้พอมีอยู่ช่วงหนึ่ง ทางท่านนวลเนี่ยท่านชุ่มเนี่ย เสียชีวิต
ค่ะ
ท่านหวังดี ท่านหวังดีมอบท่านปรางให้กับท่านเจ้าพัด
อา
แต่เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าท่านปรางติดท้องมาแล้วมี มีท้องอยู่
อืม มีครรภ์ตั้งครรภ์
มีครรภ์อยู่สามเดือน สองสามเดือนอันนี้มีบันทึกชัดเจนทั้งของ นครศรีธรรมราชทั้งของปีนัง แล้วก็หลายๆที่เพราะฉะนั้นคนที่ติดท้องมาก็คือเจ้าพระยานครน้อย
อืม
ตอนหลังนี่ก็คือเป็นเจ้าพระยานครน้อย
ค่ะ
เจ้าพัดพอรู้ว่าทางนี้ติดท้องมา ท่านก็ให้เป็นนางเมืองเลยคือไม่แตะต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นหม่อมปรางนี้ก็จะอยู่ที่วัดวังตะวันตก
อืม
ฮะอันนี้คือจะเห็นและสายสัมพันธ์เพราะฉะนั้นท่านมี ลูกของท่านอยู่นี่ แล้วอันนี้ก็เป็นคู่
คู่เขย
คู่เขยฮะ
อืม
ถ้าภาษาความเข้าใจง่ายๆเพราะความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเจ้าพัดนี่มีส่วนช่วยอย่างมากเพราะสมัยนั้นเจ้าน้อยยังเด็กอยู่เลย เพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ตรงนี้ แนบแน่น
อันนี้ไหลลงมา ถ้าไหลเรื่อย ๆ มันก็คือจะเป็นสกุล ณ นครเลยใช่ไหม?
ใช่ค่ะสายของทางนี้นี่คือสายชัดเจน
อืม
ก็คือสายของพระเจ้าตากสินมหาราช
ที่เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนั้นเป็นที่ข้างศพพ่อพระเจ้าตาก สิ้นพระชนม์ใช่ไหมเขา เอาไว้ที่นี่ก่อนจากก่อนจากไปทำ ศพที่หน้าเมือง ที่พระสูง
ก็คือมาพักพระศพที่นี่กี่กี่กี่นาน
มาพระประสบนี้อยู่ปีหนึ่งครับปีหนึ่งเพราะว่าพอเจ้าพญานครพัดขึ้นครองเมืองอ่ะเจ้าพญานครพัดเนี่ยปกครองเมืองนครศรีธรรมราชได้แค่ปีเดียวก็อาสัญกรรมพอทายเสร็จแล้วก็เจ้าพญานครน้อยขึ้นครองราชพอขึ้นครองราชก็รับประสบของพ่อจากเนี้ยไปปลงพระศพที่เมรุใหญ่พร้อมกันสองพระองค์
ปี
ทีนี้ถ้ามาดูกับเพลงร้องเรือเนี่ย ตาแป้นวดยาวตึงคราวสิ้นทุกใส่ลงดีบุกคางวายในดอนดง เจ้าจอมม่อมลัดทื่อชัดทื่อตรงคางวายในดอนดงรอปรงในเมียนใหญ่เออ ตาแป๊ดหนวดยาว หนวดยาวนี้ไม่ใช่มาสามสี่ปี ถูกไหมฮะ
อยู่นาน
อยู่นาน ถ้าหนวดยาวนี้พี่ถึงมองว่าน่าจะก่อนเจ้าพัดสักแค่ปีสองปี
อืม
นะ เพราะว่าพอได้ปลงศพ พร้อมกัน
อืม
นะณขณะนั้นเป็นที่รับรู้ของเมืองนครและอย่างหนึ่งซึ่งในช่วงหลังพี่ว่าการรับรู้นี้พี่มามาเอะใจนะฮะ แม้กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่พระเจ้าอยู่หัว ได้ไปทำความเคารพ ที่เก่งจีนด้วยแม้แต่สมเด็จพระสังฆราชอะพี่ว่าในในเชิงลึกๆอะ มีมีการได้รับรู้กันเป็นการภายใน เพราะที่เขามาถ้ามาทำความเคารพไม่น่าจะมาเคารพ
อืม
เจ้าน้อยหรือ หรือเจ้าพัด พี่มองว่า ต้องระดับที่สูงกว่านั้น
อืม อืม
ถือฉัตรถือธงมันต้องคือคนระดับอ่ะถือการถือฉัตรถือธงในการแห่ที่ใช้ฉัตรใช้ธงเนี่ย มันใส่ลงดีบุกก็เหมือนกันเนี่ยมันต้อง
อืม
ไหน ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เขามองว่าน่าจะไปอยู่วัดอินคีรีอะไรแต่พี่มองว่าต่ำค้างไว้ในดอนดงพี่ก็มองว่ามันยังเป็นเขาขุนพนมอยู่ดีเพราะเป็นเกาะและเป็นที่ดอนสูง
แล้วสุดท้ายพระบรมอัฐิของท่านน่ะจริงๆอ่ะมีคนเจอไหมคะ
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอาลงมาพิสูจน์ ข้อสันนิษฐานของพี่นะครับ คนที่ลงมาจัด งานศพตอนนั้นก็คือหลานตาถูกไหมฮะ เจ้าพระยานครน้อย บนของเจ้าพระยานครน้อยน่ะใครไม่ใช่เจ้าพัดแน่นอน
อืม
แล้วนั่นคือลูกของกษัตริย์แล้วใครจะเอากระดูกของคนอื่นไปเหนือไว้ ลูกกษัตริย์อ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเหนือกว่าเจ้าน้อยก็คือพระเจ้าตาก
อืม
ที่เก่งจีนพระประดู่
อืม
เพราะเขายังเรียกกันเลยว่าเก่งจีนพระเจ้าตาก
อืม